พระพุทธเจ้าเนี่ยนะอย่างที่เรารู้ว่าพระองค์คือผู้ที่ตรัสรู้อริยสัจโดยชอบโดยลำพังโดยพระองค์เองเนี่ยนะในแง่ทุกขสัจที่จะมาบัญญัติเป็นขันธ์อายตนะธาตุ นะแบ่งบัญญัติเป็นอ่ะนะคิดง่ายๆก่อนแบ่งเป็นขันธ์อายตนะธาตุสามตัว แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยมีปัญญามาแตกขันธ์อายตนะธาตุวันนี้เป็นกุศลนี้เป็นอกุศลนี้เป็นอัพยากตะเนี่ยนะแล้วยังมาแบ่งอีกว่าขันธ์อายตนะธาตุเหล่านี้เนี่ยมาแบ่งว่านี้ประกอบกับสุขเวทนานี้ประกอบกับทุกขเวทนานี้ประกอบกับอทุกขมสุขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนาขันธ์อายตนะธาตุเหล่านี้พระองค์มาแบกว่า มาแบ่งว่านี้เป็นกรรมนี้ผลของกรรมนี้ไม่ใช่กรรมไม่ใช่ผลของกรรม ขันธ์อายตนะธาตุเหล่านี้พระองค์บอกนี้เป็นกิเลสนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่กิเลสแต่ก็เจือกับกิเลสแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับกิเลสไม่เจือด้วยกิเลสไม่อยู่ในวิสัยของกิเลสก็จำแนกนัยยะเป็นติกะมาติกาทุกกะมาติกาแล้วมาจำแนกเป็นนัยยะต่างๆเนี่ยนะจำแนกเป็นขันธ์อายตนะเป็นวิภังค์เป็นสังคหะธาตุกถาเป็นผู้ที่มีธรรมะอย่างนี้ตั้งชื่อเป็นบุคคลแบบนั้นแบบนั้นแล้วจับแล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งความเห็นผิดอย่างไรเป็นกถาวัตถุและจำแนกออกมาเป็นคู่คู่เนี่ยนะจำแนกเป็นคู่เป็นช่อเป็นพวงเนี่ยนะหรือจำแนกเป็นปัจจัยเป็นสังขารธรรมแต่ละอย่างเนี่ยอ่ะสิ่งใดปรุงแต่งสิ่งใดสิ่งใดเป็นเหตุของสิ่งใดสิ่งใดเป็นผลของสิ่งใดและถามว่ากว่าจะมีปัญญามาจำแนกอย่างเนี้ยเมื่อไหร่ ไม่สั่งสมบุญมาเพียงพอเนี่ยจำแนกสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แต่ทีนี้วิสัยของสาวกทั้งหลายไม่ได้เรียนมาเพื่อเพื่อจำแนกแบบนี้แต่เรียนว่าจะตรัสรู้ธรรมที่ควรตรัสรู้ได้อย่างไร เนี่ยนะคือคือจำแนกในวิสัยในส่วนที่บุญของตนเช่นจำแนกเป็นมหาภูตเออจำแนกดินน้ำลมไฟแล้วปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้หรือปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดเนี่ยนะก็โอเคละสำคัญว่าคือทุกขอริยสัจเนี่ยโดยเอกเทศ สมุทัยเนี่ยนะเรียกชื่อได้ไม่เยอะก็จริงแต่ว่าหมวดหมู่หรือว่าต้นรากมีไม่กี่รากถ้าถอนได้สองสามรากได้ก็เสร็จสิ้นแล้ว นิโรธสัจจะก็เป็นอสังขตธรรมเป็นธรรมที่สงบประณีตละเอียดและก็ลึกซึ้งแบบในธรรมานุสติที่เราสวดสาธยายแต่มรรคสัจที่เราต้องเจริญนี่สิ อันนี้ที่จะเจริญแทนกันไม่ได้ ฉลาดแทนกันได้ไหม ไม่ได้ คิดให้เป็นกุศลแทนกันได้ไหม ไม่ได้พูดดีๆเผื่อกันได้ไหม ไม่ได้เนี่ยนะเจริญสรุปว่าเจริญมรรคแทนกันไม่ได้เมื่ออริยมรรคเจริญแทนกันไม่ได้ ทำไง ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวเมื่อเป็นเรื่องเฉพาะตัวแล้วพระพุทธเจ้าบอกช่วยไอ้คนที่คิดเฉพาะตัวได้อะ เนี่ยนะฮะนั่นเป็นความเพราะเป็นสัพพัญญูของพระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนให้สัตว์ทั้งหลายกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งบอกว่าคนที่เห็นอริยสัจอย่างนี้เรียกว่าทัศนมรรคหรือเรียกว่าโสดาปัตติมรรค เนี่ยนะคนที่ทำกิจกำหนดจำแนกแยกแยะทำอย่างนี้ด้วยอนุภาพของสกทาคามิมรรคนี้ด้วยอนุภาพของอนาคามิมรรคนี้ด้วยอนุภาพของอรหัตตมรรคและนี้อรหัตตผลแบบประเภทมาจากสุขวิปัสสกนี้เป็นอรหัตตผลประเภท มีวิชาสามนี้เป็นอรหัตตผลกลุ่มอภิญญาหกกลุ่มวิโมกข์แปดหรือกลุ่ม วิชาแปดหรือกลุ่มอรหัตตผลแบบนี้เป็นมหาสาวกนี้เป็นอัครสาวก นี้เป็นปัจเจกพุทธเจ้านี้ผู้ที่เป็นสัพพัญญูพุทธเจ้าพระองค์จำเนกได้หมด จำเนกบอกแล้วก็สรุปว่าบอกวิธีการเนี่ยนะทีนี้พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ตรัสรู้อริยสัจจำแนกอริยสัจทุกแง่ทุกมุมอย่างละเอียดประณีตเนี่ยนะเรียกว่าโดยถ้อยคำก็แหมใช้อักขระพยัญชนะหาประมาณไม่ได้แต่ถึงสัตว์ทั้งหลายไม่ปรารถนาจะตรัสรู้แบบยิ่งแบบเป็นพระพุทธเจ้าแต่พระองค์ก็สอนว่า แค่ไหนบุคคลทั้งหลายควรจะได้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลควรจะได้สกทาคามิมรรคสกทาคามิผลพระองค์เอาสิ่งเหล่านั้นมาบอกตามสมควรแก่อุปนิสัยและแก่ อัธยาศัยเนี่ยนะเราว่าเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้ามีปัญญาเนี่ยหาที่สุดไม่ได้เหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างในตอนกลางวันเนี่ยนะ ตาผู้ใดมองเห็นเท่าใดก็ต้องเห็นตามสมควรแก่ทัศนวิสัยของตนแต่แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ก็ส่อง หาประมาณหาที่สุดมิได้ฉันใดพระพุทธเจ้าเวลาที่พระองค์แสดงธรรมก็ฉันนั้นถ้าไม่อานุภาพแห่งสัพพัญญูแล้วสอนอย่างนั้นได้อย่างไรนี้สิ่งเหล่านั้นเกิดจากการสั่งสมมาขณะเดียวกันเนี่ยนะอริยมรรคก็เป็นสิ่งที่เกิดจากการ สั่งสมเหมือนกันแล้วเราเนี่ยชีวิตประจำวันที่เป็นไปสั่งสมมรรคไหนบ้าง ก็มาดูว่าสั่งสมสัมมาทิฏฐิ สุตมยปัญญาจินตมยปัญญาหรือภาวนามยปัญญาสั่งสมบ่อยไหมสั่งสมสังมาสังกัปปะเนี่ยนะเช่นสั่งสมเมตตากรุณาหรือสั่งสมการตรึกการใคร่ครวญคำสอนคิดถึงคำสอนบ่อยไหมสัมมาวาจา สัมมาวาจาเช่นกล่าวพุทธพจน์เนี่ยสั่งสมบ่อยไหมสัมมากัมมันตะเนี่ยนะวิถีชีวิตเนี่ยนะ เป็นการกำหนดเส้นทางเพื่อการตรัสรู้อริยสัจในอนาคตต่อไปไหมอาชีพที่ประกอบเลี้ยงตนให้เป็นสุขเลี้ยงครอบครัวให้เป็นสุขไม่สร้างพิษภัยให้แก่ตัวเองในอนาคตนะไม่สร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองในอนาคตนะแล้วสัมมาวายามะเพียรทำอะไร เนี่ยนะ ขยันทำอะไรขยันเพื่อขยันดื่มยาพิษหรือว่าขยันดื่ม อมตะโอสถเนี่ยนั้นก็มีอยู่สองอย่างใช่ไหมขยันดื่มยาพิษก็ขยันทำบาปให้มากๆนั่นแหละขยันดื่มยาพิษอันนั้นสั่งสมพิษให้ตัวเองต่อไปกับขยันดื่มอมตะโอสถเพื่อจะได้รับ สิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ต่อต่อไปในอนาคตแล้วอันหนึ่งก็คือสตินะคือความไม่ประมาทสติก็คือความไม่ประมาทชีวิตที่เราใช้อยู่เนี่ยอยู่ด้วยความไม่ประมาทใช่ไหม เนี่ยนะอยู่ด้วยความไม่ประมาทจริงๆหรือแล้วก็สมาธิเป็นยังไงก็มาทบทวนหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ยนะอริยมรรคมีองค์แปดก็สะสมให้เติบโตยิ่งขึ้นสะสมองค์มรรคแต่ละองค์เนี่ยนะจากปริตตะแต่จากจิตดวงเล็กดวงน้อย ใช้คำว่าดวงเล็กดวงน้อยเพราะอะไรเพราะเป็นปริตตะ เล็กๆน้อยๆกุศลจิตเกิดหนึ่งนาทีมั่งสองนาทีมั่งครึ่งวินาทีมั่งแวบๆเข้ามาในความคิดมั่งอะไรมั่งไงนะแวบๆแวบๆเนี่ยนะนิดๆหน่อยๆนะแปลว่านิดๆหน่อยๆก็เหมือนกับแสงหิ่งห้อยทั้งหลายเนี่ยนิดเกิดขึ้นมาศรัทธานิดนึงศีลนิดนึงสมถะวิปัสสนาอย่างละนิดอย่างละหน่อยบางทีมันก็เกิดเบิกเพิ่มเป็นนาทีเลยใช่ไหมเกิดตั้งหนึ่งนาทีวันหนึ่งเกิดได้ตั้งสองครั้งอย่างเงี้ยนะได้สองนาทีละอย่างเงี้ยนะ แล้วเพิ่มยังไงให้มันเพิ่มอีกเออจากเนี่ยให้มันเป็น จากเป็นวันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะแบ่งเวลาให้กุศลจิตตั้งครึ่งชั่วโมงโอ้เยอะนะใช่ไหมถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่บาปบริสุทธิ์อย่างเงี้ยนะก็เพิ่มเป็นบุญตั้งครึ่งชั่วโมงไอ้ทำไงให้เป็นบุญได้ตั้งชั่วโมงนึงได้เป็นบุญตั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยนะแล้วเป็นบุญที่เพิ่มบ่อยๆขึ้น และเพิ่มคุณภาพของบุญให้เติบโตยิ่งขึ้นเพิ่มคุณภาพขององค์มรรคแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวให้เจริญเติบโตขึ้นเพราะเมื่อเราเจริญคุณธรรมที่ควรเจริญอย่างนี้เราก็ชื่อว่าได้กำหนดรู้สิ่งที่ควร กำหนดรู้ได้ละในสิ่งที่ควรละเพราะอะไรเพราะการละคือละมิจฉามรรคสมุทัยสัจจะคือมิจฉามรรคตรงกันข้ามกับองค์มรรคนั่นแหละเรียกว่ามิจฉามรรค ตรงกันข้ามกับอริยมรรคนั่นแหละคือสมุทัยสัจจะ มรรคสัจนำไปสู่พระนิพพานสมุทัยสัจนำไปสู่สังสารวัฏ สิ่งที่ตรงกันข้ามกันอย่างนี้แหละ ถ้าเจริญสัมมามรรคเท่าใดก็จะละมิจฉามรรคเท่านั้นถ้าตรัสรู้อริยสัจเท่าไหร่ก็ นำออกจากทุกข์เท่านั้นทีนี้ทบทวนว่า พระพุทธศาสนาเกิดจากคำว่าสัมมาสัมพุทโธ ถ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะสอนไม่ได้ อรหังพระอรหันต์ก็มีทั้งอะไร สาวกอรหันต์ปัจเจกอรหันต์อรหันต์ที่สอนคำสอน บัญญัติพระไตรปิฎกออกมาได้สอนได้อย่างนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลสรรพสัตว์ให้ตรัสรู้หาประมาณไม่ได้ต้องเป็นอรหันต์ประเภทอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ เนี่ยนะแล้วก็มีคำนำหน้าคือภควโตคนอื่นไม่มีนี่ พระอรหันต์ทั่วๆไปไม่มีคำว่าภควโต หรือสุขโตไม่มี หรือสาถาเทวมนุสสานัง หรือพุทโธเนี่ยโดดโดดพุทโธพุทโธไม่ได้ภควาไม่ได้เฉพาะเป็นชื่อเฉพาะของพระพุทธเจ้าเป็นการตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่มากการตรัสรู้คือความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระองค์คือผู้ที่ตรัสรู้แล้วนำสัตว์เนี่ยออกจากทุกข์เรียกว่าดวงตาของโลกเขาว่างั้นผู้ที่มีจักษุในโลก สัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะอีกในหนึ่งก็คือผู้ที่มีดวงตาในโลกเพราะพระองค์มีมังสะจักษุตาปกติพระพุทธเจ้ามองเห็น หนึ่งโยชน์หรือประมาณสิบหกกิโลเมตรเป็นต้นโดยรอบทั้งกลางวันและกลางคืนทั้ง มองบนและมองลงล่าง เนี่ยนะมองบนมองลงล่างทะลุแผ่นดินภูเขาเป็นต้นได้หมดเลยด้วยสายตาเนี่ย ปกติตลอดระยะประมาณหนึ่งโยชน์ถามว่าถ้าตาตาทิพย์ของพระองค์ เท่าที่พระองค์ประสงค์จะเห็น ที่เรียกว่ามอง พระองค์ต้องการจะดูฝุ่น ที่เรียกว่าลึกลงไปในแผ่นดินเป็นแสนกิโลเนี่ยนะ ลึกลงไปในแผ่นดินต้องการดูฝุ่นเม็ดนั้นน่ะพระองค์มองเห็นด้วย ทิพจักษุก็บอกอู้อันนี้เล็กน้อยพรหมเนี่ยนะพรหมโลกเนี่ยนะที่เรียกว่าไกลจากที่นี้ซึ่งไกลมากเลยแหละ พระองค์อยากจะมามองดูพรหมมันก็มองเห็นได้ไม่ยากเย็นอะไร จักรวาลไหนพระองค์ก็มองเห็นได้ตาทิพย์ของพระองค์เนี่ยพระองค์จะเห็นได้เท่าที่พระองค์ทรงพระประสงค์ทีนี้ถามว่าแล้วธรรมจักษุล่ะ เรียกว่าธรรม ญาณ ธรรมจักษุของพระองค์เนี่ยเห็นอะไรบ้าง เห็นอริยสัจเนี่ยนะแล้วก็ญาณะคือตาปัญญาของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็เห็นเนี่ยเรียกว่าญาณทั้งที่เป็นญาณที่ไม่ติรู้ทั้งธรรมทั้งที่เป็นอะไรนะสัพพัญญูใช่ไหมรู้สรรพสิ่งญาณที่พระองค์แยกแยะรู้สังคตะและอสังคตะญาณที่ไม่ติดขัดในอดีตอนาคตและปัจจุบันญาณที่เรียกว่าเวสารชญาณญาณที่ทำให้พระองค์ถึงความแกล้วกล้าญาณที่กำหนดรู้กำเนิดสี่ของสัตว์เนี่ยนะญาณที่รู้คติห้าและกรรมที่นำไปสู่คติห้าพระองค์มีอาสาธารณญาณอีกหกประการเนี่ยนะพระองค์มีอะไร ญาณที่แจ่มแจ้งในโพชฌงค์เจ็ดญาณที่กำหนดวิญญาณทิฏฐิเจ็ดญาณที่กำหนดกรรมที่นำไปสู่วิญญาณทิฏฐิเจ็ดเนี่ยนะญาณที่รอบรู้ในโลกธรรมทั้งแปดเนี่ยนะแล้วก็ญาณที่รอบรู้ในสัตตาวาสเก้าญาณที่รอบรู้ใน อะไรนะ อะไรหมวดสิบ ในอายตนะทั้งปวงเนี่ยนะหรือในขันธ์ธาตุอายตนะโดยประการทั้งปวงไม่มีสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ไม่เห็นและก็ไม่ตรัสรู้เนี่ยนะมันพระองค์เนี่ยผู้ที่มีความสามารถอย่างนั้นเนี่ยมาแนะนำสั่งสอนเราบางคนก็บอกโอ้ยถ้าเรียนอย่างนี้เกินไปมั้งเนี่ยนะถ้าเกินไปพระพุทธเจ้าไม่สอน สิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์แม้เล็กน้อยสิ่งนั้นเนี่ยนะพระองค์ตัดทิ้งหมดแล้วที่โคนต้นโพคืออะไรที่มันรกรุงรังนะคิดง่ายๆว่าสิ่งใดที่มันรกรุงรังมันเกินไปมันยิ่งหรือมันหย่อนเนี่ยนะพระองค์ตัดออกไปหมดแล้วตอนที่เรียกว่าที่โคนต้นโพนะแปลว่าตอนนั้นนะพระองค์แปรรูปทุกอย่าง เนี่ยนะแปรรูปพระพุทธศาสนาเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วเพราะอะไรที่ไม่ดีไม่เหมาะสมไม่สมควรเนี่ย พระองค์ ตัดทิ้งหมดแล้ว เนี่ยนะพระองค์ทำแต่สิ่งที่ดีและก็มีประโยชน์เท่านั้นฉะนั้นคำสอนของพระองค์นั้นจึงมีประโยชน์ทุกบททุกอักขระทุกสูตรเพราะอย่างที่ว่าชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนว่าเป็นสารณะชนเหล่านั้นจะไปสุคติโลกสวรรค์เนี่ยนะเพราะอะไรเพราะสิ่งนั้นทุกทุกนั้นอ่ะมีประโยชน์หมดเลยนะไม่มีขาดตกบกพร่องอันนี้เพราะเพราะอะไรเพราะความเป็นสัพพัญญูของพระองค์แต่คำสอนทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยนะก็ในพระไตรปิฎกจริงๆก็เป็นมรรคสัจจะนะเป็นคำสอนเพื่อให้เราเจริญอริยมรรคพูดองค์รวมเลยพระวินัยปิฎกก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะเนี่ยนะพระสุตตันตปิฎกคือสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิอภิธรรมปิฎกก็คือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะก็คือการจำแนกอะไรจำแนกอริยมรรคหรือจำแนกศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานั่นเองเนี่ยนะจะถ้าสรุปแล้วอภิธรรมปิฎกกับสุตตันตปิฎกเอาเข้าไปพระวินัยปิฎกกับสุตตันตปิฎกคือสมถะ อภิธรรมปิฎกก็คือปัญญาแต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะแทรกทั้งสมถะและวิปัสสนาเคียงคู่กันไป แม้แต่อภิธรรมปิฎกยังสอนศีลเลยเช่นสิกขาบทวิภังค์ สิกขาบทวิภังค์เนี่ยสอนเรื่องศีลทั้งนั้นแม้กระทั่งคัมภีร์มหาปัฏฐานก็ยังสอนเรื่องศีลเนี่ยนะเจตนาในปาณาติบาตเป็นต้นหรือเจตนาที่เว้นจากปาณาติบาตเจตนาที่เป็นกุศลในการรักษากุศลกรรมบทเป็นต้นพระองค์ก็สอนแม้กระทั่งนู้น คัมภีร์เล่มสุดท้ายก็ยังสอนว่างั้นเนอะตั้งแต่เล่มแรกมันจะคละเคล้าทั้งศีลทั้งสมาธิและปัญญาสรุปว่าทุกคำสอนนั้นมีรสเดียวคือวิมุตติรสพระองค์ไตร่ตรองใคร่ครวญด้วยปัญญาเสร็จสิ้นแล้วพระองค์สอนวันนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อเกื้อกูลแก่เธอทั้งหลายเนี่ยนะพันโททั้งหมดที่พระองค์ทำนั้นจึงทำด้วยกรุณาเนี่ยนะทำด้วยแล้วก็ไม่ใช่กรุณาแบบคนโง่คนเขลาแต่เรียกว่าทำแบบคนที่มีปัญญาที่ประเสริฐสูงสุดทีนี้ในฐานะพวกเรามาศึกษาคำสอนเนี่ยนะแล้วเราควรจะรับอะไรจากพระองค์ บางคนเนี่ยพอฟังเข้ามาอย่างเงี้ยโอ้ยมันทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยแค่ฟังยังมึนแล้วว่างั้นจะเอาตกลงจะเอาให้ทำอะไรมั่งเนาะก็คิดบอกว่าง่ายๆคิดง่ายๆก็คือว่าธรรมะทั้งหมดนั้นเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือเพื่อให้เราได้อริยทรัพย์อริยทรัพย์เนี่ยแบ่งออกมาทางกายวาจาและ ใจ ถ้าจะคิดนะว่าถ้าเราจะรับมรดกของพระพุทธเจ้ารับด้วยกายด้วยวาจาและ ด้วยใจรับมรดกสามทวารเนี่ยรับมรดกด้วยกายวาจาด้วยรับอริยทรัพย์อันนี้ด้วย อานุภาพแห่งศีลมรดกด้วยใจก็คือศรัทธาเป็นต้น นะรับมรดกทางใจก็คือศรัทธารับมรดกคือสมถวิปัสสนารับมรดกคือสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์และองค์มรรคทำยังไงจะให้คุณธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นในใจการที่เราสร้างสมเจริญคุณธรรมทั้งหลายเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในใจนั่นแหละเรียกว่ารับมรดกของพระพุทธเจ้าการศึกษาเพื่อรับอริยธรรมทั้งหลายเหล่านี้จากพระองค์เรียกว่าธรรมทายาทเนี่ยนะเป็นเป็นธรรมทายาทผู้รับอริยทรัพย์ของพระองค์เนี่ยนะรับกายสุจริตรับวจีสุจริตรับมโนสุจริตแต่สำคัญว่าเราคิดว่ากายสุจริตเป็นทรัพย์ไหม มันสำคัญตรงนั้นถ้าเราไม่คิดว่าสุจริตธรรมทั้งหลายเป็นทรัพย์เข้ามา พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้มรดกอะไรเราไว้เลยเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะมรดกของพระพุทธเจ้าเป็น สุจริตคือพระองค์เนี่ยนะให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะพระเจริญปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะมีขันติมีสัจจะอธิษฐานประกอบไปด้วยเมตตาสุดท้ายพระองค์มีอุเบกขาเนี่ยนะสร้างสมบุญบารมีทั้งสิบจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าถามว่าพระองค์จะให้อะไรอย่างอื่นนอกจากสิ่งที่พระองค์สั่งสมไหม